เขาให้แหวนมา เราดีใจมากแหวนรุ่นแรก
ให้มาฟรีๆ
ให้ฟรีๆครับ เราก็อยากได้เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ จนคำสั่งมาปรากฏว่ามีชื่อเรา ได้ที่ได้เหรียญเลื่อนมาเราได้ขึ้นเลยพระผงว่านหลวงปู่สุขรุ่นแรกติดตัวก็จะนอนหลับ
รุ่นแรก
สำหรับตัวผมแล้ว การเดินทางเพื่อตามหาบางอย่างด้วยความศรัทธา มักจะนำมาซึ่งความสุขอย่างแท้จริงเสมอ และลูกศิษย์ของหลวงปู่สุขท่านนี้ ก็ทำให้ผมเข้าใจถึงคำว่า พระสงฆ์ผู้ทรงอภิญญามากขึ้น และนี่คือการเดินทางตามหาความศรัทธาที่มีต่อหลวงปู่สุขวัดโพธิ์ทรายทอง แบบที่ผมไม่ลืม
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการหลวงปู่สุขวัดโพธิ์ทรายทอง Story นะฮะวันนี้เป็นเกียรติมากๆนะครับเป็นเกียรติมากๆที่ได้มาสัมภาษณ์บุคคลสำคัญนะครับเป็นนักสะสมวัตถุมงคลหลวงปู่สุขนะครับวันนี้จะมาดูว่าบุคคลท่านนี้ทำไมถึงมีความสนใจในหลวงปู่สุขทำไมถึงศรัทธาและทำไมถึงสะสมหลวงปู่สุขเยอะขนาดนี้แล้วก็แต่ละองค์เนี่ยบอกได้เลยว่า
ครับ ครับ
ต้องเรียกว่าเป็น rare item เป็น rare item <laughs> วันนี้ขอต้อนรับพี่ติ๊กครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับตั้มสวัสดีครับทีมงานครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ พี่ติ๊กนี่เชื่อว่า
สวัสดีครับผู้ชมครับ
พี่ติ๊กนี่เชื่อว่าหลายๆคนที่เล่นหลวงปู่สุขที่เคารพศรัทธาหลวงปู่สุข
ครับ ครับ
น่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดี
ส่วนมาก รู้จักบ้าง
ครับ
ในกลุ่มเพื่อน
ครับครับ
หรือน้องๆที่สะสมพระเครื่องเพราะว่า
ครับ
ก็ไม่ค่อยได้เปิดตัวอะไรเท่าไหร่แต่น้องๆเขาจะรู้ว่าเราชอบ
อ่าฮะอ่าฮะ
สะสมพระ
ครับ
หลวงปู่สุขแล้วก็พระสายอีสานครับผม
อย่างที่พี่ติ๊กบอกว่าไม่ค่อยเปิดตัว
ครับผม
ไม่ค่อยได้โชว์เท่าไหร่วันนี้เป็นเกียรติมาก <laughs> วันนี้เป็นเกียรติมากบอกเลยเป็นเกียรติที่พี่ติ๊กเปิดบ้านให้มาชมได้มาดูโอ้โหวัตถุมงคลที่ต้องบอกว่าแต่ละอย่างหายากมากๆ
ครับ
ก่อนอื่นเลยก่อนที่จะมาดูวัตถุมงคลที่อยู่ข้างหน้าผมที่เห็นที่แบบมีความสวยงามแล้วก็
ครับ
เข้มขลังขนาดนี้ถามพี่ติ๊กก็เลยว่าพี่ติ๊กครับมารู้จักกับหลวงปู่สุขเริ่มมาศรัทธาหลวงปู่สุขเนี่ยเพราะอะไร
คือตอนนั้น พี่รับราชการอยู่ที่นครราชสีมา
ครับ
ประมาณปี 47 ได้มีโอกาส ย้ายเข้ามารับราชการที่จังหวัดบุรีรัมย์
อืมครับผม
แล้วตอนนี้ก็คุณพ่อเดิมคุณพ่อก็ชอบ พระเครื่องอยู่แล้ว
ครับครับ
ท่านก็จะสะสมแล้วก็มีพระบูชาอะไรต่างๆที่จังหวัดนครราชสีมาโคราช ก็จะเป็นท่านศรัทธาหลวงพ่อคูณปริสุทธโธวัดบ้านไร่
อืม ครับ ครับ
ตอนนี้เราก็ ตอนนั้นก็ยังไม่เท่าไหร่ <laughs> ยังไม่เท่าไหร่พอเริ่มย้ายมา บุรีรัมย์
ครับ
ขึ้นชื่อว่าบุรีรัมย์มีอะไร ที่ชาวบุรีรัมย์เคารพและศรัทธา ที่เป็นพระเกจิอาจารย์
อ๋อคือเริ่มจากศรัทธาหลวงพ่อคูณตอนสมัยอยู่โคราชก่อน
เราก็เริ่ม ใช่ครับใช่ใช่เพราะว่าตอนนั้นก็เคย
อ๋อพอได้ย้ายมาอยู่ที่นี่
อยู่กับ อำเภอด่านขุนทดเคยได้มีโอกาส
อื ม ครับ
รับใช้หลวงพ่อคูณเคยได้เข้าไปกราบ
ครับ
หลวงพ่อคูณตอนที่อยู่
ครับผม
ด่านขุนทดอำเภอ
ครับ
จังหวัดนครราชสีมาวัดบ้านไร่
ครับผม ครับครับครับแล้วพอมาอยู่บุรีรัมย์ตามหาเริ่มการตามหายังไง
ตามหาเราก็ถาม เพื่อนร่วมงานก่อน
ครับ
ว่า จังหวัดบุรีรัมย์นี่มีพระเกจิ องค์ไหนที่ น่าเคารพเลื่อมใสศรัทธาและปฏิปทาท่าน
ครับ
ที่กราบไหว้ได้สนิทใจเราก็เริ่ม
ครับ
เพื่อนร่วมงานหลายถามหลายๆคนเราก็ถามไม่ใช่ถามคนเดียวเราถามหลายๆคนไปที่ไหนเราก็ถาม
ครับ
ก็คำตอบตรงกันคืออันดับแรกเลยคือหลวงปู่สุขวัดโพธิ์ไทรทอง
ถามใครใครก็ตอบ
ถามใครก็
หลวงปู่สุข
หลวงปู่สุขเลยมาอันดับหนึ่งเลย
แล้วตอนนั้น พี่ติ๊กรู้จักหรือเคยได้ยินชื่อมาก่อนหรือเคยเห็นภาพ ท่านจากที่ไหนมาก่อนไหมก่อนที่จะมาถามทุกคนแล้วทุกคนบอกว่าหลวงปู่สุขหลวงปู่สุข
ก็ตอนนั้นเราก็เริ่มหาหนังสือ
ครับ
เป็นหาหนังสือก่อนหาหนังสือวัตถุมงคลว่าแบบไหนแต่เราจะหายังไงล่ะ
อืม
มาตรฐานเป็นแบบไหน
ครับ
เราก็มันก็จะมีหนังสือ
อ่าฮะ
รายการวัตถุมงคลหลวงปู่สุข
ครับ
เราก็เริ่มมาเปิดดู
อืม
เริ่มได้ศึกษาเริ่มเปิดดู พอเราเปิดดูเราเกิดทำไม พูดแล้วขนลุกทำไมดู ภาพ
ครับ
ในหนังสือพระเนี่ย
ครับ
เข้มขลังแล้วก็คิดว่าตัวเองไม่มีวาสนามันเกินเอื้อมอ่ะมันราคาพระแล้วมันก็แบบความหายากอะไรไป
ครับ ครับ
หายากอะไรเงี้ยก็ได้ยิน แล้วก็ได้ยินของเก๊ก็เต็มสนามอะไรเงี้ยเยอะมาก
อืม อืม
ก็เริ่มศึกษาจากพวกหนังสือ
ครับคือพอแบบเหมือนพอรู้หลวงปู่สุขพอเห็นภาพในหนังสือ
ใช่ครับ
ก็รู้สึกศรัทธาเลย
มัน
รู้สึกว่าพระองค์นี้
รู้สึกว่า ทำไมวัตถุมงคล ของท่านเนี่ยองค์หลวงปู่สุขเนี่ยทำไมดูเข้มขลังดูแบบมีเสน่ห์ดูอะไรน่าค้นหาแล้วแบบ
ครับ อืม
เนื้อหามวลสารอะไรต่างๆ
ครับ
ทำไมแบบ คนถึง อยากได้ไว้บูชา
พี่ติ๊กทันหลวงปู่ก่อนที่ท่านจะมรณะไหมครับมีโอกาสได้ไปไหว้หรือที่วัดไหม
โอ้ อันนี้ไม่ทันต้องยอมรับว่าไม่ทันเพราะว่าท่านมรณภาพ
ไม่ทัน อืม ครับ
31 ธันวาคม 2515 ซึ่ง ตอนนั้นพี่ก็มีอายุประมาณ3 ขวบ
อืม
<laughs> ไม่ทันเป็นเด็กยังไม่รู้เรื่องยังไม่รู้เรื่อง
<laughs> อ๋อครับครับ ความรู้สึกพี่ติ๊กที่เล่ามาเมื่อกี้เหมือนผมเลยคุณผู้ชมเพราะว่าครั้งแรกที่ผมมีโอกาสได้ไปถ่ายทำรายการเกี่ยวกับพระกับวัด
ครับครับ
ศักดิ์สิทธิ์คงกระพันเนี่ยก็ไปทั่วประเทศไปวัดดังไปวัดเกจิดัง ก็มีความรู้สึกเหมือนกันครับว่า อยากจะหาพระมาขึ้นคอแล้วเอ๊ะถ้านึกถึงพระบ้านเราอย่างผมเองเป็นคนบุรีรัมย์ครับผมคนนางรองเอ๊ะจะหาพระมาขึ้นคอจะต้องหลวงพ่ออะไรจะต้องหลวงพ่ออะไรก็คิดแล้วอยู่ดีก็แวบกลับไป
ใช่ครับ ครับครับครับ
อ๋อ พ่อแม่ญาติผู้ใหญ่เคยเล่าว่าหลวงปู่สุขวัดโพธิ์ไทรทองเนี่ยเก่งมาก แต่นั่นคือคำบอกเล่าของ
ใช่ใช่ครับ
คนนู้นคนนี้บอกซึ่งเราก็เสียงคำบอกเล่ามาเยอะแยะก็เลยแบบอ่ะลองเข้าไปดู ผมเหมือนพี่ติ๊กเลย
ครับผม
พอเจอภาพ
เป็นไงฮะ
แค่เห็นรูปภาพพอกดเข้าไปนี่หลวงปู่สุขวัดโพธิ์ไทรทองผมแบบ โอ้ ทำไมรู้สึกพระองค์นี้แบบมองแล้วสุขเหมือนชื่อท่านจริงๆอ่ะมองแล้วรู้สึกว่าเป็นพระที่มีบารมีแบบ
ครับ
สูงมากอ่ะ
มีความ น่าเลื่อมใสมีความน่าเกรงขามในตัวแล้วก็
ใช่ ใช่
ผสมผสานกับความเมตตา
อ่า
อยู่ในองค์หลวงปู่
ใช่
นึกถึงทีไรจะขนลุก
ใช่ใช่
มันแบบเป็นความรู้สึกแปลกๆที่แบบ
ผม
เราก็
โอ้โห
ไม่สามารถจะอธิบายเป็นคำพูดได้อะ
<laughs> เข้าใจเลยเพราะมันเป็นความรู้สึกเดียวกับผมเลยคือถึงขั้นว่าแบบณวันนั้นพอเจอรูปอ่ะ
ครับผม
ผมก๊อปรูปในอินเทอร์เน็ตแล้วก็มาโพสต์ใน Facebook เลยว่า
ครับ
ตามหามานานแล้วพระที่จะเอาขึ้นคอ
ครับ
คือแล้วก็เป็นพระหลังจากนั้นน่ะผมกลับมาวัดโพธิ์ไทรทองนับครั้งไม่ถ้วนเลย ไม่รู้ว่าเพราะอะไรแล้วก็เลยเป็นที่มาของผมเหมือนกันที่เริ่มมาศึกษาเริ่มเรียนรู้แล้วก็ยิ่งศรัทธาไปเรื่อยๆแล้วก็มีโอกาสผู้หลักผู้ใหญ่แนะนำว่าท่านเป็นอย่างงู้นแบบนี้แล้วก็ได้มีโอกาสมาเจอผู้ใหญ่อย่างพี่ติ๊กเนี่ยครับ
ครับ ครับ
วันแรกผมติดต่อพี่ติ๊กมาเองเลยแบบ <laughs> ทักมาในส่วนตัวเลย
ยินดีครับยินดี
inbox บอกว่า
ก็ inbox มาถามก็ตอนนั้นก็ไม่ได้เราก็ มีความตั้งใจอยู่แล้วถ้ามีโอกาสก็ได้เผยแผ่บารมีหลวงปู่ก็คือเป็นสะพานเชื่อมส่วนหนึ่ง
ครับ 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 ใช่ใช่ เป็นจุดที่ผมว่า จะทำให้คนได้รู้จักหลวงปู่มากขึ้น
ใช่ครับใช่
ด้วยบารมีหลวงปู่มีเยอะอยู่แล้วแต่ว่าผมว่าช่องทางนี้มีช่องทางหนึ่งที่ทำให้ลูกศิษย์ได้เข้าใกล้กันมากขึ้นได้รู้จักกันมากขึ้นแล้วก็คน
ใช่ครับ
ที่ไม่ได้อยู่ในสาย
ครับ
อาจจะแบบมาดูแล้วก็ได้เห็นบารมีของท่านมากขึ้นเพราะฉะนั้นวันนี้พี่ติ๊กครับพอหลังจากที่โอเคมาอยู่ที่บุรีรัมย์ตามหาจนเจอหลวงปู่สุขแล้วเนี่ย
ครับ
มีโอกาสได้เช่าไปบูชาแล้วมีประสบการณ์อะไรกับตัวเองบ้าง
ก่อนอื่นเลย ตามหาวัตถุมงคลมีแต่ ไม่ใช่ทั้งนั้น <laughs> จนไปตรวจงานที่ อำเภอหลานทราย
ครับ
พอไปตรวจงานที่นั่น ก็ สนิทกับเจ้าหน้าที่ที่เขาก็เราก็ถามหาแต่หลวงปู่สุขไปตรวจงานด้วยเราก็ถามหาแต่หลวงปู่สุขไปด้วย
อ่า ครับ ครับ
เราก็ถามจน เขาให้แหวนมา
อื
เราดีใจมากแหวนรุ่นแรก
ม ให้มาฟรี
ให้ฟรีๆครับ
ๆโห
ให้ฟรีๆ
ครับครับ
ของฟรีมีที่ไหนก็มีก็ตอนนั้นก็มีที่นี่
แล้วแท้ไหมครับ องค์ที่ให้มา
แท้สิครับองค์นี้เลย
<laughs> โอ้โหนี่ยังอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปเจาะกันนะเดี๋ยวเราจะไปเจาะกันนะตอนนี้อ่ะ ต่อได้เลยครับพอหลังจากได้แหวนองค์นี้มาฟรีๆเป็นไงต่อ
ตอนนั้น โซเชียลยังไม่เท่าไหร่
ครับ
อินเทอร์เน็ตไม่ละก็เป็นเว็บไซต์
อืม
เราก็ตามหาเว็บไซต์
ครับ
ตามเว็บไซต์แล้วก็เข้าไปก็ search ดู
ครับ
search เป็นนานมาก
ครับ
เป็นนานมากเป็นปีๆได้จนมั่นใจแล้วก็ได้เริ่มเช่าหาบูชา
ครับ อ่าแสดงว่า แหวนองค์นี้สำคัญมากๆแหวนองค์นี้เป็นจุดเริ่มต้นของการที่เช่าหาบูชาองค์ต่อๆมา
ใช่ ใช่ครับ คือเราตั้งใจอยากได้ พวก พระ
ครับ
รูปหล่อ
ครับ
พระเหรียญอะไรที่เป็นพระหลักคือส่วนตัวพี่จะเป็น
อ่า ครับ
คนชอบพระหลัก
ครับ
แต่อันไหนเราได้เราเอาก่อนคือขอให้แท้ทันหลวงปู่
ครับ
คือเราต้องคว้าไว้ก่อนนะมันเป็นโอกาสที่เราจะได้เริ่มต้นศึกษา
ครับ ครับ อ่า
พระแท้ วัตถุมงคลที่แท้ๆเป็นยังไง
ครับ
เป็นการเริ่มต้นการเรียนรู้ที่ถูกต้องเราต้องเริ่มจากหนึ่ง ก็เลยเริ่มมาจากตรงนั้นครับ
อืม อืม ครับแล้วหลังจากได้แหวนมาแหวนวงนี้มีประสบการณ์อะไรไหมฮะที่พอได้มาอาราธนาใช้ของตัวเองแล้วเนี่ย
ได้มาก็ หวง <laughs> เก็บไว้จ
ครับ
นตามหาเหรียญช่วงนั้นเป็นจังหวะที่ จะพิจารณาความดีความชอบประจำปีคือเลื่อนตำแหน่ง
อืม
เราก็อยากได้เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์
อ่าครับ
เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ทำไงก็ตามหาไม่ได้จนตอนนั้นไปเรียน ปริญญาโท ก็ตามตื้อกับหัวหน้าห้องแหละท่านประธานตามตื้อนะ
ครับ
ตามว่าโอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอางี้ ท่านประธานที่ประธานรุ่นปริญญาโทตอนที่เราศึกษา
ครับ ครับ
ถ้าอยากได้จริงไปถาม อาซ่อแก
ครับ
ที่โรงพยาบาลถ้าให้ เฮียแบ่งให้ เฮียแบ่งให้
ครับ
ใจตอนนั้น
อ่าฮะ
ประมาณช่วงสิงหาปี54ปี53 53ปี53เฮียแบ่งให้คือต้องขออนุญาตซ่อ
ครับ ครับ อืม
เราโอ้ผู้หญิงท่าน ซ่อเขาของเฮียแกนี่ส่วนมากผู้หญิงก็จะ
ครับ
ไม่รู้ว่าจะยังไงอะไรยังไงเราก็
หวง ครับ
ไม่กลัวครับบุกเลยบุกไปหาโรงพยาบาลเลย
บุกเลย อ่าครับ
ไปถามเลยไปกับเฮียแกนั่นแหละได้คำตอบยังไง
ครับ
แล้วแต่เฮีย แฟนแกเป็นพยาบาลขออนุญาตเป็นพยาบาล
ครับ ครับ
แล้วแต่เฮียแกเลย
ครับ
เท่านั้นจบเลย
เฮียก็
ก็พูดไม่ได้
ให้เลย
ครับจบก็เราก็ต้องรีบจ่ายตังค์ <laughs> เรากลัวไม่ได้เลย
<laughs> ครับครับ
แล้วก็ พอหลังจากนั้นเนี่ยมาปุ๊บเราก็อาราธนา
อืมครับ
ขอบารมีหลวงปู่
ครับ
เชื่อไหมว่า ผู้บัญชาตอนนั้น บอกว่า เราไม่น่าจะ นั่นนะอันนั้นหน่อยก็มีคน ผู้แข่งหลายคน
ครับ
เราเป็นเหมือนตัวเลือกหลังๆอ่ะตัวที่แบบมัน
อื ม
ไม่น่าจะได้อย่างเงี้ย
อืม
แต่เราก็เอาขอความเมตตาท่าน ว่า ยังไงก็ขอพึ่งบารมีหลวงปู่เราก็นึกในใจ
อืม
จนคำสั่งมาปรากฏว่ามีชื่อเรา
อืม
ได้ที่ได้เหรียญเลื่อนมาเราได้ขึ้นเลย
คือต้องบอกว่าพี่ติ๊กรับราชการ
นะครับรับราชการครับเป็นตำรวจ
เป็น บอกได้ใช่ไหมฮะ <laughs> ต้องถามก่อนพี่ติ๊กรับราชการเป็นตำรวจแล้วก็พอได้เหรียญเลื่อนมาเนี่ย
ครับครับรับราชการตำรวจครับ ครับผม
สิ่งที่ไม่คิดว่าตัวเองจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้บรรจุแต่พอได้มาอาราธนาใช้บอกหลวงปู่ขอหลวงปู่แล้วเนี่ย
ใช่ครับใช่ใช่ ใช่ครับ
ได้เลื่อนตำแหน่งได้บรรจุจริง
คือมันอยู่แล้วตอนนั้นเราเป็นสารวัตร
ๆครับ
พอเราอยากได้เหรียญเลื่อน ปีนั้นที่สอดแสวงหามา
ครับ
คือพอนั้นคำสั่งออกเลื่อนตำแหน่งขึ้นเป็นรองผู้กำกับการ
ครับ โอ้โหนี่ถึงบอกว่าเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์เนี่ยจะเป็นที่โปรดปรานของข้าราชการ
ใช่ครับใช่ใช่
ได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งเนาะแล้วก็สิ่งนี้การันตีเห็นเลยว่าเลื่อนจริงๆคือใช้แล้วดีจริงอาราธนาใช้แล้วพุทธคุณนี้ต้องบอกได้เลยว่าอย่างที่พี่ติ๊กบอกทั้งเข้มขลังทั้งเมตตาทั้งแคล้วคลาดครบเลย
ครับ ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
ครับนอกจากเหรียญเลื่อนแล้วยังมีเหรียญอะไรอีกไหมที่รู้สึกว่าใช้แล้วถูกโฉลกหรือว่ามีเรื่องราวมีประสบการณ์
ก็จะเป็น ผงว่าน
ผมว่าเป็นยังไงครับ
ผงว่านก็ไปไหนเราบางทีเรารู้สึกว่าไปนอนที่ต่างจังหวัดอะไรเงี้ย
ครับ
เราก็จะหรือไปที่แปลกๆที่เราไม่คุ้นเคยเงี้ย
ครับ
เราไม่รู้นี่ว่ามันมีอะไรตรงนั้นหรือว่าใคร
ครับ
มานอนก่อนเราอย่างน้อยอะที่พักมันต้องมีใครมาก่อนเราอยู่แล้วแหละ
ครับ อ่าครับ
มันก็บางทีมันก็ มีแบบสัมผัสที่เราไม่สามารถพูดได้
อืม
เราก็ เดินทางเราก็พระผง ว่านหลวงปู่สุขรุ่นแรก
อืม
ติดตัว ก็จะนอนหลับ
รุ่นแรก รุ่นแรกวัดโพเหรอครับ
ไม่ ใช่ครับใช่ปี
อื ม
2508 ถึง 2512 สร้างคือกดพิมพ์เรื่อยมาตามความต้องการของลูกศิษย์
ครับ ครับ เรียกได้ว่า
ก็ห้อยติดตัว <laughs> แล้วก็องค์ที่ห้อยติดตัวนี่ก็คือตามหาอยู่ในเว็บ
<laughs>
ตามหาในเว็บนี่แหละ
ครับ
ซึ่งเราไม่กลัวแต่ขอให้ถูกใจ
ครับ จะราคาแพงขนาดไหนจะอะไรมาเถอะ
ไม่กลัวครับขอให้เปิดราคาตอนนั้นคือใจมัน
ถูกใจ แล้วก็ขอให้แท้
สำคัญครับแท้สวยและก็
<laughs> ครับ
สภาพเดิมๆ
เนี่ยเป็นที่มาอย่างที่ผมเกริ่นตั้งแต่ตอนแรกว่าพระของพี่ติ๊กทุกองค์เนี่ยมีความสวย มีความพิเศษบางองค์เนี่ยหาดูยากมากเพราะฉะนั้นวันนี้โชคดีมากๆที่ได้มารับชมเพราะว่าที่วางอยู่ข้างหน้าเนี่ยโอ้โหเพียบเลยแต่ว่า จะให้ดูตั้งแต่ EP แรกเลยก็จะเร็วเกินไป <laughs> ของดีก็ต้องเก็บไว้นิดนึง
<laughs> ครับครับ
ของดีต้องเก็บไว้นิดนึงเรา EP นี้ครับเราได้รู้แล้วว่าพี่ติ๊กเนี่ยมาศรัทธาหลวงปู่สุขได้ยังไงมาเริ่มสะสมหลวงปู่สุขได้ยังไง EP ต่อไปของหลวงปู่สุขวัดโพธิ์ไทรทอง Story จะมาดูเหรียญที่เป็นเหรียญแรกของพี่ติ๊กหรือเป็นวัตถุมงคลที่พี่ติ๊กรักมากๆหรือเป็นเหรียญที่มีความสวยงามแล้วก็หายากมากๆเนี่ยเดี๋ยว EP ต่อไปเราจะมาชมกันครับสำหรับเทปนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ ครับ
สวัสดีครับ เหรียญรุ่นแรก
ครับ
อัปปาก้า 2506
สวยมากคุณผู้ชมสวยเลยครับด้วยหน้าตาของท่านนี่ชัดชัดแล้วก็ตัวอักขระตัวอะไรยังอยู่แบบว่า มองเห็นชัดเจนมองเห็นชัดเจนผมบอกเลยนะว่าเหรียญเลื่อนของพี่ติ๊กไม่ธรรมดาครับ
ครับก็
สวยมากแต่ละเหรียญเนี่ยไม่เกิน1ใน5 1ใน5ของสายผมบอกเลยสวยจริง